อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
ประทีปชีวิต
พุทธังภะคะวันตังอะภิวา
ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณ แต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน วันนี้จะพูดถึง เคราะห์กรรมของมนุษย์ว่า อะไรเป็นเหตุให้คนเราประสบกับเคราะห์กรรม วันหนึ่งมีผู้ต้องขังคนหนึ่ง ถามว่า ปีนี้มีข่าวว่าจะมีการพระราชทานอภัยโทษแก่ผู้ต้องโทษทั่วราชอาณาจักร ตัวเขาจะอยู่ในข่ายที่ได้รับพระราชทานอภัยหรือไม่ จึงถามว่าคุณโยมต้องโทษอะไร ศาลตัดสินเท่าใด ติดมาแล้วเท่าไหร่ เหลือเท่าใด ก็ได้รับตอบว่าโทษฐานลักทรัพย์ ศาลตัดสินจำคุก1 ปี ติดมาแล้ว7 เดือนเศษ เหลือ4 เดือนเศษ จึงตอบว่า คุณอยู่ในข่ายที่จะได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ข้าพเจ้าจึงถามต่อไปว่าทรัพย์ที่คุณลักมีราคาเท่าใด คุณใช้เวลา เท่าไหร่ ในการลักทรัพย์ ก็ได้รับตอบว่า ทรัพย์ที่ลักมีมูลค่าไม่ถึง50 บาท ใช้เวลาทำการลักไม่ถึง5 นาที ข้าพเจ้าสลดหดหูใจ พร้อมกับนึกว่า มันไม่คุ้ม อยากได้ของราคาไม่เกิน50 บาท ใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีลักทรัพย์ แต่ต้องไปอยู่ในอบายภูมิ หรือไปสู่ทุคติ ต้องชดใช้กรรมหลายร้อยเท่า1 ปีหรือ365 วัน วันหนึ่งมี24 ชั่วโมง มันไม่คุ้ม ทำให้นึกถึงพระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ในธรรมบทขุททกนิกายว่า สานิกัมมานิ นยันติทุกขติง แปลว่ากรรมของตนเองย่อมนำไปสู่ทุคติ ที่ต้องเข้าไปเสวยทุกขเวทนาอยู่ในตารางนั้นเพราะการกระทำของตนแท้ๆตรงกันข้ามคนที่ไปสู่สุคติคือไปสู่ที่ดีที่งามที่ชอบ เช่นถ้าไปบวช เป็นพระเป็นสงฆ์ก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ ได้เป็นพระผู้ใหญ่เป็นครูบาอาจารย์ ก็เพราะกุศลกรรมนำไป หรือจะไปเป็นข้าราชการงานเมืองจะรุ่งเรืองก้าวหน้าก็เพราะกรรมของตน กรรมของตนถ้าเป็นกรรมชั่วก็พาตัวไปสู่ทุคติ ถ้าเป็นกุศลกรรม ก็นำตัวไปสู่ สุคติ เพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรลงไปก่อนจะพูดอะไรลงไป ไตร่ตรอง ใคร่ครวญ ให้รอบคอบก่อนว่า เป็นกุศล หรืออกุศล ในชีวิตของเราจะเอากุศลเป็นผู้นำทางชีวิต หรือจะเอาอกุศลเป็นผู้นำทางชีวิต จะไปสู่ทุคติหรือสุคติก็ตัวเรานั่นแหละเป็นผู้ทำกรรม เป็นผู้ลิขิตชะตาชีวิตให้ตัวเอง จงเขียนชะตาชีวิตของตนให้สดสวย ด้วยมือของตน ขอให้ทุกท่านโปรดดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิต เดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ